นิทานอีสปเรื่องแพะสองตัว ในท้องทุ่งแห่งหนึ่ง มีแพะอยู่สองฝูงซึ่งหากินและอาศัยกันอยู่คนละฟากของลำธาร แต่แล้ววันหนึ่งแพะซึ่งเป็นหัวหน้าฝูงของทั้งสองฝ่ายได้เดินมาพบกันที่สะพาน ด้านล่างมีกระแสน้ำเชี่ยวกรากไหลผ่านสะพานนั้นเป็นไม้เก่าๆมีทางเดินที่แสนแคบและยากลำบาก แพะทั้งสองตัวต่างก็จะข้ามไปยังอีกฟากของลำธาร และด้วยความทะนงตนของมันทั้งคู่ทำให้ไม่มีตัวไหนยอมหลบให้อีกตัวที่อยู่ตรงข้าม เมื่อตัวหนึ่งก้าวขาลงบนท่อนไม้อีกตัวก็ก้าวตามจนทั้งคู่เดินมาจนถึงกลางสะพาน หัวหน้าฝูงที่อยู่ฝั่งตะวันออกก็ส่งเสียงตวาดว่า เจ้าจงหลีกไปให้พ้นให้ข้าเดินข้ามไปก่อนแล้วเจ้าค่อยข้าม หัวหน้าฝูงที่อยู่ฝั่งตะวันตกก็ไม่ยอมแพ้จึงบอกว่า เจ้าต่างหากที่ต้องหลีกทางให้ข้าข้ามไปก่อน เมื่อตกลงกันไม่ได้แพ้ทั้งสองตัวจึงกระโจนเข้าใส่กันพวกมันใช้เขาขวิดกัน เพราะไม่มีใครหลีกทางให้ใครต่างก็คิดว่าตนเองเหนือกว่าอีกฝ่าย ทันใดนั้นพวกมันทั้งคู่ก็ตกจากสะพานและถูกกระแสน้ำที่กำลังเชี่ยวกรากพัดพาไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การรู้จักโอนอ่อนผ่อนปรนบ้างย่อมดีกว่าผู้ทะนงตนหรือมีทิฏฐิดื้อรั้น จะส่งผลให้ได้รับเคราะห์ร้ายในที่สุด